ใช่มันต้องคลิกด้วย
A big thunderstorm is forming over that region
เฮ้ยมาแล้ว
continuing to move south until next Tuesday.
เออ
เฮ้ยอ๋อ
There are
ค่าของอย่างนี้เลยนะ
15 missing persons cases filed with disappearances traced to the Cottonwood Mountains region.
ใครพึมพำ อะไร
On the line with us now, we have Susan Fiddlesworth, who's reported her husband has. Hello, Susan.
โอเค ทางมันเป็นแบบนี้นะ พอรถไปมันก็จะตรง
Oh, will you tell her,
อย่ามองทางดีกว่าเดี๋ยวปวดหัว
wish her well in finding her husband, why don't you, Ruby?
นั่นไงไอหมู ไม่ใช่ไอหนูแต่เป็นหมู
ไปดิ Shino
เอ้ยไม่เป็นไรครับ เอ้ยข้าง
แว่งกันพี่ เออ แตก
ยังไม่แตก เอ๊ะ อีกแล้วอ่ะ
What did you feed it?
Those hitchhikers from last week.
สามรอบแล้วสิ
Well, looky here! Finally awake! I was beginning to think you were dead! <clears throat> Welcome to Cottonwood Farm! I'm Jackson!
What's up with this one's face?
William! What did I say about showing some respect when we have guests?
แนะนำชื่อเลย โหมีด <laughs> เกือบ
You're acting like a damn fool, Jackson.
ตัดคอแล้ว
You were brought here tonight for a special reason. The Lord wants us to show everyone our gift. And we cannot disappoint the Lord.
This little piggy was very naughty, getting loose and scaring you out there on the road. But don't worry,
ตามนั่นแหละโคตร น่าเกลียดอะ
he's getting a brand new home.
ใช่
หมูกาก มึงจะเอากูมาทำหน้าให้หมูหรือเอากูมาทำอะไรให้หมูบ้าง เอาแบบเอาหำกูมาทำให้หมูอะไรเงี้ย
อะไรนะ
เออ
โอ้ไปแล้ว โดนดมอีกแล้ว
Well, I've got a pig to catch.
อ่า
Pick the cat
ชิว
วันนี้ขึ้นนะ11 องศาเนี่ย ร้อนชิบหาย
ใช่ร้อนจริงอ่ะอยู่แต่ในห้องเลย โอเค
มึงวิ่งได้แค่เนี้ยมึงวิ่งเร็วได้แค่เนี้ย เนี่ยกูต่อให้มึง10 วิอ่ะกูแบบสามารถ ไปได้เร็วกว่านี้เลย
ไหนอย่าไหน อ๋อเปิดแล้ว
สาวว่ากูสาวว่ะเปิ้ง
ทำอะไรเอ้ยเดินหาย เอา รูปภาพมีอะไรไหม โอ้ห้องน้ำกระจก ไอ อะไรเนี่ยมันดูของไงอะ
กด
โถส้วมอะ
กดคิวกดคิว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอืมเอ้ย
ได้อะไรอ่ะ
อ่า เปียกด้วยอะไรอะ คิว
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี่ไงคิว โห หน้าจออะไร เอ๊ะ
เก็บได้กูเก็บหมดอ่ะ
ใช่ เขาไม่ทำอ๋อมียาด้วยอ๋อลืมเลย เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือน
กล้องวงจรปิดเปล่า
น่าจะใช่ แต่ให้ดูแค่ส่วนนั้นเนี่ยนะปะปะปะ
มีจานด้วยเหรอพวกโต๊ะพวกนี้
ใครกินนะ เฮ้ย อืมพี่ ปิดประตูด้วยพี่ พี่ปิดประตูด้วยพี่ พี่ ไปปะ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  พี่มาทันไหมพี่
ไม่ผ่าน
เฮ้ยพี่ไม่นะ เอาทันนี่ พี่เอามาพี่ ไปไป
ทำไมมันมียาให้
ใช่
เอ็งทิ้งยาให้เขาได้ไหม
เอ้ย
ยาให้เขาได้ไหม
ไหนยาทิ้งไง นี่ไง
อ่ะ เออ
ได้ยัง
กดละกดละ
โอเค
มึงโผล่มาเอากูล่วงเลยกูไม่น่าเดินนำเลย
<laughs>
ทำไมทำไมทำไม อย่างนี้
อุ้ย เสร็จเฮ้ยเสร็จ เข้ามาปิดประตูด้วย ได้โอ้ยชิ โอ้ย โอ้ <laughs> พระเจ้า เออโอ้
ได้ยังไง
โอ้ เจ้า นี่คือการช่วยเพื่อน
เก็บไหนได้ไหม
โอ้ยชิต
เกินไปได้ไหม
ฮะ
เกินไปได้ไหม
ยังไม่ตาย
เอายังเหรอมันโดนกี่ที
ยัง
ทีบอก
ไม่รู้
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
หนีหมู
ตายยังไง
ยังไม่ตาย แต่จะตายแล้วเพราะหมูมันมา
มันใช้ได้ไหมอะ
ไอ้ กำลังกลับไปเซ็น น่ากลัว เส้นยังไง
อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ห้องไหน
ห้องแรกที่เรามา
โอ้กลับมาแล้วมียาไหม
ไม่มี
โอ้ไหน
มีแต่เกิบ
ไป เฮ้ยมียาอยู่ไม่เป็นไร เอ้าเปิดทิ้งยา อยู่ไหน โอเค ยาไม่ช่วยอะไรเลย
แต่กินพายอ่ะพายปุ๊บเลือดหายหน้าเลยนะ
ยังไม่หายเลย
หมาอะไรเงี้ย หมาแน่หมาแน่หมาแน่ ไม่ได้เดิน
มันอยู่ไหน
ไป
มีของไหม มีของสู้ไหม ไปยัง หมูอยู่ไหน เสียงเดินผ่าน
กี้กี้เดี๋ยวมึงดูกู
เฮ้ยอยู่ไหน
มันอยู่หน้าห้องกู
เอ้ย โอ้ แค่ด่านประตูก็ได้เลยเหรอ อะไร รูปปั้น ไอ้เสร็จ เอ้ยเสร็จ
เกิดได้ไหมเกิดได้ไหม
ยัง ออกไปไม่ได้มันบังประตูมันบังประตูเว้ย
เสียงโห เกิดได้ไหม กูจะได้ตายเกิดแบบว่าเล่น
ไม่รู้ เฮ้ยเกิดได้เกิดได้อยู่นี่ไง ห้องแรกเลย
เกิดใหม่
อยู่นี่ไง ไม่เกิดให้
โอเค
เอ้ยของยังอยู่ของยังอยู่
เฮ้ยเกมดีคุณภาพดี
<laughs>
ไม่เหมือนแมปไอ
เปียกสิ
กระสือ
<laughs> ไปเลย เอ้ย เราจะได้กันไปได้ เอ้ยไปเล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 ย
นี่
ไปเลย กันแล้ว
ว้า งั้นก็ไปเลย
ไป ไปไปไป ผมเหมือนว่ามีบางอย่างโอ้ยใช่ ใช่เซน ไอ้นี่ไง ไอ้นั่นไง ของหายในกล้องวงจรปิดอ่ะ ให้เราเอาของไปวางอ่ะ
หมูแม่งอยู่หน้าห้องสอง ห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยแมวอยู่
ไปไปมันเข้าไปมันเข้าไปมันเข้าไป อย่าได้ได้สัตว์ตอนไหน
เอ้ย
โผล่มาจากไหนเยอะแยะวะเฮ้ยไอหมูส้นตีนนี่ไอหมูน่าเกลียด เฮ้ยกูได้รูปปั้นม้า
ใช่มันต้องเอารูปปั้นไปไว้อ่ะ
กูได้รูปปั้นม้า
ไอ้ ไอ้ อ่า ไปเลย อ่า
เฮ้ย
ใช่มันต้องเอารูปปั้นไปวาง
เฮ้ยมีกระสุนปืนพก
อุ้ยดีเลย
ตู้เสื้อผ้ามันจะเป็น safe zone นะ
ยังไง
โหมันขังหมูเนี่ยเหรอ เหี้ย ไอเลว หมูก็เลวเหมือนกัน เหมือนเจ้าของอ่ะ
นะ รูปปั้นม้าให้ไว้ตรงนั้นส่วนรูปปั้นแมว เอาไว้ข้างแกะแจกันที่มีดอกไม้สีเหลืองรูปปั้นแมว
มีนกด้วย มีนกกับหมูอยู่ในตัว
เฮ้ยหมูไม่เห็น แจกันสีเหลือง วางแมว ใช่นี่ไง นี่ไง อ๋อรูปปั้นแมว ใช่ให้วางให้วาง
ปานตัวไหน
รูปปั้นม้ารูปปั้นม้าไปไว้ข้างหน้า เฮ้ย เสร็จอย่าพึ่ง
ออกมาแล้วใช่ไหม
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว รูปปั้นม้าเหรอ มาไว้ข้างข้างโคมไฟข้างโคมไฟ
มันไปไหน
โคมไฟที่ สีขาวอะ
เฮ้ยนี่ไงรูปปั้นแมว
วางแล้ววางแล้วตู้เสื้อผ้า นี่ไงเจอกันข้างหน้าห้องไง หน้าห้องแรกอะ
เพื่อนผู้หญิง
เจอกันหน้าห้องแรกอะ เฮ้ย <laughs> มันอยู่ไหนมันไหน อ๋อ
ไม่รู้
มันอยู่นี่ไง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ห้องน่าจะห้องสอง
อุ้ยมันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้องสองมันอยู่ทางสุดทางเดินอ่ะ เฮ้ยมันย้อนกลับไปแล้วมันย้อนกลับไปแล้วมันย้อนกลับไปแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
มัน ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ
ไอหมูเห็นดีเหรอไอหมู
อย่าเข้ามา
อย่าเข้ามานะ เขียนคิงซี่ขึ้นมาอย่าเข้ามานะ
รูปปั้นม้าตรงไหนนะ
โคมไฟห้องแรกอ่ะมันไอหมูมันอยู่อะห้องที่เราเข้ามาในเกมอะ เราหาไอ้น้องอีซีให้ได้ก่อนอ่ะ
อ๋อ ไอหมูเวนตะไลเอ้ย
ผมไม่หายไม่เป็นไร รอไอหมูอยู่ รอหมูอยู่
มาให้วางตรงไหนนะ
ไอเจอกันข้างหน้าห้องเลย
ม้าน่ะ
ใช่
โอ้ยเจอหนูแล้วจะถือ
โอ้
อินซีน่าจะห้องไหนวะ
ฮะ
ห้องที่มันล็อก
ใช่สองห้องที่มันล็อกอ่ะ
หรือว่ามันกดไปแล้วแบบไอ้วางไอ้พวกนี้แล้วมันจะเปิดให้เลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไอ้หมูอยู่ไหน
หมูอยู่ห้องหมูอยู่ตรงเขา
มันหานั้นไม่เจอ
หมูอยู่ตรงตู้เสื้อผ้าตรงตู้เสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็ดูหมดแล้วนะ
มันอยู่ตรงตู้เสื้อผ้า
เสื้อผ้าไหน
อืมตู้เสื้อผ้าพังใครมันมาพังตู้เสื้อผ้ากูนี่
เมื่อกี้ <laughs> พังเมื่อกี้เลย
Safe zone ที่ดีอยู่
<laughs> เออบอกแล้ว เฮ้ยวิ่งล่อหมูได้อยู่วิ่งล่อหมูได้อยู่วิ่งล่อหมูอยู่ เอ๊ะวางอะไรวางอะไร
วางอินซีแล้ว
โอเคแล้วไปตรงไหนต่อ
น่าจะห้องที่มันถูกล็อกห้องล็อกอ่ะ
ล่อหมูอยู่เออ โอ้ยนี่ไงกุญแจเจอกุญแจ
จัดเลย
อยู่ห้องตรงกลาง หมูมันอยู่อะ
ไอ้คำเป็นไปไม่ได้
โห ได้กุญแจแล้ว ห้องไหนเนี่ย กุญแจด้วงอ๋อนี่ไงห้องด้วงก็กุญแจด้วง เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ว่า ไม่ไปไหนแล้วเพิ่งเกิด
อ๋อเหรียญซื้อยาได้